เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภาคเช้าวันนี้ เป็นวันพระวันธรรมสวนะ แรมแปดค่ำเดือนสิบสอง ปีมะโรง วันเสาร์ ซึ่งท่านญาติโยมทั้งหลาย ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา โยมผู้หญิงโยมผู้ชาย ผู้มีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ อันประเสริฐ สุดของชีวิต อยู่ใน ตัวตนหัวใจเรียบร้อยแล้ว ก็พึงประพฤติปฏิบัติ ในวันพระก็ร่วม มาวัดมาวา ไหว้พระสวดมนต์พระปริตร เพื่อที่จะชำระ สร้างความสงบในการเจริญภาวนา สมาธิ ธรรมปฏิบัติ สวดมนต์แผ่เมตตา ให้แก่สรรพสัตว์ทั่วหน้า มีเจ้ากรรมนายเวร และ บรรพชนแห่งตน การบำเพ็ญกุศล ในบุญกิริยาวัตถุ เมื่อบำเพ็ญบุญกุศลแล้วก็อุทิศเป็นทานไป ให้แก่ผู้อื่น เพื่อที่จะได้ จิต ว่างจิตสว่าง จิตสวัย ทำให้เกิด ความปิติ และไม่ฟุ้งซ่านสับสน กับชีวิตประจำวัน ทำให้ชีวิต การบำเพ็ญบุญสร้างกุศลให้ถึงพร้อม จะทำให้ชีวิตคนเรา มีความสุข เพราะความปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่หลงในโลภโกรธหลง ชำระกายวาจาใจให้สุจริต ละความชั่วละบาปกรรมที่เป็นทุจริต ได้แล้ว สมาทานรักษาศีล ห้าศีลแปดศีลอุโบสถ สุดแต่จะศรัทธา ตั้งใจ ศีลห้าเป็นเป็น เป็นนิจศีลศีลแปดศีลอุโบสถก็สมาทาน เพื่อให้เกิดความเป็นมัธยัสถ์ แก่ศีลมากขึ้น ศีลทั้งหลายเนี่ยจะรักษากายกับวาจาให้เรียบร้อย เพื่อสร้างธรรมจริยาให้แก่ชีวิตตนเอง การมาวัดฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อขัดสนิมใจ อาทิตย์ละครั้ง สนิม อันเกาะติด กมลสันดานของมนุษย์มา ช้านาน จะได้คลาย ออกจากจิตใจ ไป ให้เหลือคงเบาบาง ก็จะนำประโยชน์สุข มาให้แก่ชีวิตตน ตลอดถึงครอบครัว และเพื่อนฝูงญาติมิตร ก็จะได้ เมื่อถือศีลได้ก็จะได้เป็นกัลยาณมิตร พบปะสังสรรค์ ไปมาหาสู่กัน ก็จะได้ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ได้ ทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อประโยชน์ แก่ผู้อื่นและสาธารณสงเคราะห์ทั่วไป เท่าที่จิตใจ และทุนทรัพย์จะพึงกระทำได้ ตามอัตยาศัยแห่งศรัทธานั้นๆ ปัจจุบันนี้ ตรงกันข้าม สังคมน้อยใหญ่ มักจะทำบุญเอาหน้า ทำบุญตามกระแส เที่ยวหาแสวงหาวัดดังวัดเด่นวัด ที่ได้โปรโมทโฆษณา เพื่อที่จะทำบุญกัน อันที่จริงทำบุญทำทาน การกุศลปริจาคะ สละให้แบ่งปัน ให้ผู้อื่น ที่ควรให้แบ่งปัน ก็ควรจะทำให้สะอาด ทั้งกายทั้งวาจาใจ และวัตถุทานนั้นๆ จะเป็นปัจจัยก็ดีจะเป็นวัตถุก็ตาม ก็ต้องกระทำด้วยความบริสุทธิ์ และชอบธรรมในวัตถุนั้นๆ จึงจะได้บุญและได้กุศล บุญทำแล้วก็เป็นสุขใจ บาปทำแล้วก็เป็นทุกข์ใจ การนั่งสมาธิเจริญภาวนา ก็เพื่อฝึกจิตฝึกใจ ให้เป็นสมาธิ เพราะจิตที่สะอาดจิตผ่องใส ย่อมจะนำความสุขความเจริญมาให้แก่เราทุกคน จิตตังทันตังสุขาวหัง เมื่อจิต ได้รับการฝึกฝนมาดีแล้วก็ย่อมนำความสุขมาให้แก่ชีวิตตน เมื่อทำทานการกุศลแล้ว ก็จะได้ ไม่ยึดติดและปล่อยวาง ในความคิดและอุละอุปาทานการปรุงแต่งออกไป คนเราที่เป็นทุกข์เนี่ย เพราะว่าคิดเรื่องคนอื่นเพื่อคนอื่น คิดแทนคนอื่น และไม่ยอมปล่อยวาง ที่ไม่ได้ยอมปล่อยวางเพราะว่า หลงว่าเป็นของเรา คิดจะเป็นของเราคิดจะเป็นของเจ้าของที่จริงไม่ใช่ สิ่งทั้งมวล ทั้งชีวิตสังขารตลอดถึงสัพพะ สรรพสัตว์ สรรพสิ่งทั้งปวง ในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่คงที่เป็นของไม่ถาวรเป็นของตั้งไม่ได้อยู่ได้นาน สิ่งเหล่านี้ ย่อมเป็น ทุกข์ ย่อมเป็นอนัตตา ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ก็เพื่อให้ปลง ให้ตก ทำให้ได้ โดยการฝึก ทำสมาธิเพื่อสร้างปัญญา เพื่อจะได้รู้แจ้งเห็นอริยสัจธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน ให้มีสภาพความเป็นจริง ของสิ่งเหล่านั้น จิตเราก็จะได้สะอาดผ่องแผ้ว และมีความสุข ความสุขเกิดความสุขนี้เกิดขึ้นจากการปล่อยวาง วางได้มากก็สุขมากวางได้น้อยก็สุขน้อย วางไม่ได้เลยก็ไม่สุขเลย ชีวิตมนุษย์เราจะเอาอะไรกันนักกันหนา ไม่เกินร้อยปีก็ต้องตายจากกันหมด จะไปเอารัดเอาเปรียบจะไปเบียดเบียนกันทำไม หันหน้าเข้าหากัน ตั้งความปรารถนาดีต่อกัน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาเพื่อประโยชน์ แก่ทุกคนแก่ทุกหมู่ทุกเหล่า แต่การที่ทุกคน ไม่ยอมปล่อยวางก็เพราะว่า มีมัจฉริยะความตระหนี่เหนียวแน่น อยู่ในหัวใจ มากล้นจนเกินกำลัง จึงพยายามอะไรก็จะดึงเข้ามาจะหอบเข้ามาหอบเข้ามาเก็บเข้ามาหอบเข้ามา สิ่งที่เก็บสิ่งที่หอบสิ่งที่แบกสิ่งที่หามอยู่ในตัวอยู่ในใจตนเองนี่แหละ ทำให้เกิดเป็นทุกข์ เมื่อไรเราวางเราปล่อยวางเราปล่อยวางเราปล่อยหอบเราตั้งไว้ออกตั้งจากละซะบ้างมันก็จะเป็นสุข ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้สักอย่างนึงแหละ ชีวิตมนุษย์เราขณะที่มีชีวิตอยู่ก็กินได้แค่อิ่มเดียวแหละ นอกนั้นก็เอามาก็กินไม่ได้แล้วเป็นขยะไป ส่วนนอนก็นอนได้ตื่นเดียวนั่นแหละ นอกจากนั้นก็นอนเล่นนอน เป็น ไม่รู้การไม่รู้เวลาไป ทำให้เสียการทำให้เสียเวลาทำให้เป็นโมฆะชีวิตได้ ถ้าเราใช้การเวลาที่ไม่เป็นประโยชน์ โภชเนมตัญญุตาให้รู้จักกะประมาณในการบริโภคอาหารให้เหมาะให้ควร ไม่มากไม่น้อยเอาแค่พอดีพอดี กรัญญุตาการรู้จักการรู้จักเวลา รู้หน้าที่ เอาแต่พอเดียงพอเอาแต่พอดีพอดี ชีวิตก็จะได้ไม่เดือดร้อน อะไรที่เกินพอดีก็จะทำให้เราเดือดร้อน อะไรที่เกินพอดีก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ ความทุกข์เนี่ยมันทุรนทุราย เหมือนกับนั่งอยู่บนเพิงไฟนั่งบนเตาไฟแหละ ฉะนั้น พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรัส สั่งสอน ให้ทุกคน รักษาศีลวิรัตศีล เพื่อ งดเว้นละเว้น ไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น คนมีศีลเนี่ย ย่อมเป็นผู้ละความเห็นแก่ตัวเสียได้ เป็นสุขแก่ตนและเป็นสุข ต่อสังคมผู้อื่นด้วย เพราะคนมีศีล จิตใจก็สะอาด กิริยามารยาทก็เรียบร้อย จะพูดจะจาก็น่าเคารพน่าเชื่อถือ คนมีกาย สงบเรียบร้อยเป็นปกติ ก็สง่างาม จะไปเข้าสังคมที่ไหนจะไป จุดไหนสถานใดก็จะมีคนต้อนรับ คนยินดีรับสำหรับคนผู้ทรงศีลทรงธรรม ตรงกันข้ามสำหรับคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่น่ากลัว น่ากลัวตรงไหนน่ากลัวตรงคนไม่มีศีลมีธรรมเนี่ย ทำอะไรก็ทำผิดผิดคิดอะไรก็ผิดผิดผิดพูดอะไรก็พูดผิดผิดไอ้นี่น่ากลัว เพราะคนมีธรรมะ คนมีคุณธรรม ก็ย่อมคิดในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง พูดในสิ่งที่ถูกต้อง อะไรที่ทำถูกอะ ก็จะนำความสุขความเจริญความสงบ มาให้แก่ชีวิตตน และครอบครัวตลอดวงตระกูล ศีลก็ดีทานก็ดี ภาวนาก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นแนว ของชาวพุทธพึงปฏิบัติ ในขั้นพื้นฐาน ต่อไปก็จะเจริญภาวนาให้มากขึ้น ในการยึด ในข้อปฏิบัติ จะเป็นสมถกรรมฐานก็ตาม จะเป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ดี สมถะมักน้อยสันโดษ พอพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ยินดีกับสิ่งที่ได้มา สร้างความพอใจสร้างการสมดุล ด้วยการรู้จักพอนี่แหละให้กับชีวิตตนเอง ชีวิตจะได้ไม่สับสนจะได้ไม่ต้องวุ่นวายจะไม่ต้องเดือดร้อนอย่างที่คนอื่นเขาเป็นเป็นกัน โลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติธรรมและผู้หวังเจริญในชีวิต โลภมากทุกข์มากโลภน้อยทุกข์น้อยไม่โลภเลยก็ไม่ทุกข์ อะโลภะอะโทสะอะโมหะ ไม่ต้องการโลภไม่ต้องการโกรธไม่ต้องการหลงขัดออกไปให้หมดสิ้น สิ่งเหล่านี้ ก็จะทำให้เรา มีหลักยืนได้อย่างสง่างาม แต่ในยุคนี้ในส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่ค่อยจะ มีกันสักเท่าไหร่ ศีลธรรมขาดแคลน คุณธรรมมันขาดตัว ไม่ค่อยจะมี มีแต่ปากว่า แต่ภาคปฏิบัติไม่มีทฤษฎีนี่รู้กันทั่ว รู้จนถึงนิพพานนั่นแหละ แต่ว่า ภาคปฏิบัติมันไม่มี มีก็น้อย พูดก็อย่างหนึ่งทำก็อย่างหนึ่งภาคทฤษฎีรู้กันเพียบ รู้แล้วไม่ทำไม่รู้จะรู้ไปทำไม หลักธรรมในพระพุทธศาสนานี่ รู้แล้วจะต้อง นำมาพึกปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เพื่อจะได้ละกิเลสตัณหาให้เบาบางลง จะได้กำจัด สิ่งที่เศร้าหมอง สิ่งที่ เป็นขยะชีวิตกล่าวแล้วก็คือ ความโลภความโกรธความหลงความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง พวกนี้ก็ต้องกำจัดออกไป ทุกคนมีความอยากได้แหละแต่ให้มันพอดี อยากได้ก็ให้มันถูกอยากได้ก็ต้องให้มันชอบธรรม อยากได้ก็ได้มาโดยชอบธรรม อย่างนี้ไม่เป็นไรอยากได้อยากได้อะไรก็ทำเอา อยากได้เงินก็ทำงาน อยากได้ข้าวก็ทำนา อยากเป็นคนดีก็ต้องละความชั่ว อยากเป็นคนมีความสุขก็ฝึกจิตให้สงบ ให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำความสงบใจ และจะได้สร้างความสุขให้แก่ชีวิต ชีวิตของคนเราที่เดือดร้อน ที่สับสนอลวนวุ่นวายก็เพราะความอยากตัวเดียวนั่นแหละ อยากได้นั่นอยากได้นี่ พอไม่ได้ก็ลักขโมยน้อยโชกงช่อโกงเขา เรียกว่ารวยทางลัด ติดคุกติดตารางกันไปแถบๆแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรไม่รู้ต้องให้มันรู้ สิ่งที่เราทำลงไปจะพลั้งเผลอลงไปพอเรารู้ไม่เท่าตามไม่ทัน เพราะสังคมมนุษย์เดี๋ยวนี้เจริญด้วยเทคโนโลยีแต่คุณธรรมมันเสื่อมลง พอคุณธรรมมันส่งเสื่อมลงก็ใช้ตัวเทคโนโลยีที่ล้ำยุคล้ำสมัยนี่แหละเข้าไปโกงเข้าไปกินเข้าไปช่อ เข้าไปหลอกเข้าไปลวงกัน อะไรที่มันไม่บริสุทธิ์มันก็ทำดำอับปรางมาสู่ชีวิตนั่นแหละ มันได้เบื้องต้นแหละแต่ท่ามกลางเป็นทุกข์กระวนกระวายแหละ คนที่ลักขี้โกงขี้ขโมยอ่ะ มันนอนบนเพิงไฟ มันนอนอยู่บนกองไฟอ่ะ คนจะไปโกงเขาไปหลอกเขาไปลวงเขามา ตรงนี้เหมือนกับนอนอยู่บนกองไฟ การทำบาปนี่ไม่ได้ละไม่ได้ละการทำบาปนี่ต้องรับกรรมการทำชั่วทำบาปต่างๆ ก็ย่อมได้รับกรรมจองต้องรับได้วิบากกรรมที่การกระทำของเรานี่แหละ วิบากกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา เราก็ทำกรรมดี ก็ย่อมมีผลเป็นสุคติ ย่อมเป็นสุข ทั้งปัจจุบันและอนาคตตลอดถึงปรโลกก็มีสุคติเป็นที่หวังได้ ส่วนคนที่ทำชั่ว ส่วนคนที่ทำบาปกรรม อยู่ตลอดเวลา ก็ย่อมได้รับ ผลแห่งวิบากกรรมนั้นๆทั้งปัจจุบันและอนาคตตลอดถึงในปรโลกก็มีทุกขติเป็นที่หวังได้ ชีวิตมนุษย์ ทุกคน ที่พระพุทธองค์สอนให้ละชั่วทำดีชำระจิตใจสะอาดผ่องใสก็เพราะเหตุว่า เมื่อจิตใจผ่องใสจิตใจสะอาดก็จะทำให้ความคิดดีการกระทำดี มี สัมมาทิฏฐิดำริก็ชอบเห็นถูกต้อง นะแล้วก็ สิ่งใดไม่ถูกต้องก็ไม่ทำ สัมมาทิฏฐิเนี่ยละมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่ว เป็นสิ่งที่ ใครละเมิดเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับกินยาพิษเหมือนกับเหมือนกับอสรพิษแหละ อสรพิษ กัดเข้าไปแล้วจบเลย ความชั่วเป็นยาพิษเป็นยา สิ่งที่ทำลายชีวิตของคนเรา ทุกคนรู้นะ การทำชั่วการทำบาปทำกรรมว่ามีผลอย่างไรนะทุกคนรู้แต่ไม่กลัว เพราะขาดหิริโอตตัปปะ ไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ไม่กลัวต่อ วิบากกรรมจะมาถึงตัว แต่ทำชั่วก็ย่อมได้ผลชั่วนั่นแหละ ทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลกรรมดีนั่นแหละใครทำอย่างไรก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้นแหละเพียงแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง บางคนที่ทำชั่วแล้วทำไมอยู่ดีกินดีมี ทรัพย์สินสมบัติมากมาย ก็เพราะว่าบุญเก่ามันกำลังส่งอยู่ ต่อไปบุญเก่าหมดก็ทีนี้ก็กรรมชั่วก็จะตามมาสนองให้ติดคุกติดตาราง ให้ได้รับกรรมชั่วถูกประณามทั้งมงตระกูลทั้งโคตรทั้งเงา ได้รับภัยวิบัติไป เพราะการทำบาปทำชั่ว กรรมเหล่านั้นมันก็จะตามสนองไม่ต้องกลัวหรอก ทำกรรมไหนก็ได้รับกันทั้งนั้นแหละทั่วหน้า อย่าคิดว่าจะหลบหนีกรรมการกระทำของตนไปได้ การทำดีก็เป็นสุขใน ท่ามกลางและในที่สุดการทำชั่ว การทำบาปกรรมก็ย่อมเป็นทุกข์ทั้งปัจจุบัน และอนาคตตลอดในปรโลก ก็ต้องทุกขเวทนา ฉะนั้นบาปไม่ทำซะเลยดีกว่า สะสมบุญกุศลให้ถึงพร้อม ชีวิตจะได้ไม่ต้อง สับสนวุ่นวาย และไม่หวั่นไหว ชีวิตมนุษย์คนเหล่านี้ ต่างคนไม่เกินร้อยปีก็ตายจากกัน จะแย่งจะชิงจะเบียดเบียนกันไปทำไม จะชิงกันไปทำไมอยู่ร่วมกันแบบสามัคคีธรรม มีอะไรก็พร้อมใจกันที่จะเข้าไปแก้ปัญหาใครจะเป็นอะไรใครอะไรก็เหมือนเหมือนกันแหละ ใครจะเป็นกระทรวงไหนใครจะเป็นอะไร นักการเมืองหรือผู้ว่าหรือนายอำเภอเหมือนกันหมดแหละไปอยู่ในอำเภอไหนถ้าตั้งใจจะไปทำความดีเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เหมือนกันเงินเดือนก็เท่านั้นแหละ เหมือนเหมือนกัน ถ้าเราเป็นคนดีอยู่ตรงไหนก็เป็นสุขทำตรงไหนคนดีแล้วไปอยู่ที่ไหนก็เจริญเข้าที่ไหนก็มัน ทำให้ มีความสุขในทุกถิ่นฐาน แต่คนคิดคดทรยศคนที่ชั่ว ขี้ชั่วขี้โกงคนเห็นแก่ตัวพวกนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นสุขหรอก เพราะจิตใจหวังแต่จะเอาประโยชน์ตน ไม่ได้ไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ใช่ไปเพื่อประโยชน์ชาติบ้านเมือง และพุทธศาสนา คนทุกคนเดี๋ยวนี้ ปากก็พูดดี แต่เวลาทำไม่ค่อยดี เราเห็นกันทั่วนี่ เขาเรียกว่าคนใจบุญ ทำบาป คือใจนะปากก็บอกว่าทำบุญเนี่ย แต่แต่ใจคิดตรงกันข้ามมันก็เป็นบาป บาปกรรมนี่มันเกิดขึ้นจากการคิดการกระทำคำที่พูดของเรานี่แหละ คนที่จะดีได้ต้องมีสัจจะ รักษาสัจจะ ให้คู่กับชีวิตตน ในการจะทำความดีในการจะทำกุศลให้ถึงพร้อม ต้องอาศัย ความจริงใจ จริงใจที่จะสร้างความดีจริงใจที่จะทำความดี และพูดก็พูดให้ดี พูดในสิ่งที่ถูกต้องให้เป็นปิยวาจา วาจาที่ได้ฟังแล้วอ่อนโยนฟังแล้วจับใจฟังแล้วอยากสนทนาอยากพูดคุยด้วย ตรงกันข้าม อย่าพูดในสิ่งที่มัน เป็นคูถพานี คำพูดที่เหม็นคำพูดที่สกปรก คำพูดไม่สร้างสรรค์คำพูดที่ทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกสามัคคีธรรมไอ้อย่างนี้น่ากลัว พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงมีพุทธเจตนา สั่งสอนมหาชนทั้งหลายเพื่อให้รู้ดี ทำดีรู้แจ้งเห็นจริง อะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษก็อย่าทำ เจตนาพุทธองค์ต้องการฝึกต้องการหัด ให้ทุกคนละชั่วประกอบดีนี่แหละ ก็เพื่อที่จะทำให้ คุณภาพของความเป็นมนุษย์แจ่มแจ้งขึ้นสะอาดขึ้นผุดโผล่ขึ้น มิฉะนั้นแล้ว ความเป็นมนุษย์เนี่ย คึมอ่าคึมเครือ เรียกว่าอึมครึม ไม่แจ้งให้ชัดเจนบางคนหน้าตาเป็นมนุษย์แต่งตัวงดแต่งตัวงาม สะอาดแต่ว่าจิตใจเศร้าหมองจิตใจแฝงไปด้วยสัตว์เดรัจฉานคิดก็ชั่วทำก็ชั่วพูดก็ชั่วนี่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าตัวเป็นมนุษย์แต่จิตใจเนี่ยต่ำทราม เป็นสัตว์มนุษย์ดังสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ศีลห้านี่แหละ จะเป็นคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ ใครมีศีลห้าสะอาด ผ่องแผ้วครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เป็นมนุษย์ที่ดีเป็นมนุษย์ที่น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธาบุคคลใดที่มีศีลเพียงพร่ำ ก็ย่อมเศร้าหมองก็ย่อมเป็นมนุษย์ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเดรัจฉานแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นมนุษย์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สังคมก็จะอยู่ได้ยาก สังคมเดี๋ยวนี้ เป็นสังคมที่เห็นแก่ตัว เฉพาะคนนะไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ทำอะไรประโยชน์ไม่ทำ ทำอะไรให้ได้ประโยชน์ จะคิดดีทำดี พูดดีอย่างบริสุทธิ์ใจอะ แต่ว่าการกระทำอะ บางคนบางเหล่าไม่ค่อยจะทำความดีสุจริต ทำอะไรก็หวังประโยชน์ทำอะไรก็หวังประโยชน์ คนทำสิ่งใดหวังประโยชน์เนี่ยไม่ค่อยมีความสุขหรอก คนที่ทำแล้วปล่อยเลย คนที่ทำความดีแล้วทำบุญแล้วบำเพ็ญกุศลแล้วแล้วก็ปล่อยเลยให้มันเกิดโดยธรรมชาติ ดีชั่วมันเกิดขึ้นจากการกระทำของเราดิ เรามีการกระทำที่ดีพูดที่ดีคิดที่ดี มันก็จะได้มีผลที่ดีตอบเสมอ ถ้าเราคิดชั่วทำชั่ว พูดชั่วมันก็จะทำให้ชีวิตเราไม่มีคุณค่าอะไรเลย คุณคุณค่าของมนุษย์อยู่ที่ การกระทำความดี ให้ผ่องแผ้วสะอาดไม่คดในข้อเป็นงอในกระดูก อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย สรุปใจความว่าคนเรานี่นะ ทำอะไรก็ทำไป แต่อย่าทำสิ่งใดให้มันขัด ย้อนแย้ง กับความเป็นจริงของชีวิตเรา ชีวิตของเราทุกคน อยู่ได้ไม่เกินร้อยปีก็ต้องตายจากกันไป อย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันคิดทำให้ดี คิดแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องดีๆ พูดที่เรื่องดีๆอยู่ด้วยกันรักษาความสามัคคีธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ให้ยืนหยุดให้ยืนอยู่บนความถูกต้อง และก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คิดในสิ่งที่ถูกต้อง เท่านี้ชีวิตก็เจริญชีวิตก็เป็นสุขแล้ว ชีวิตจะเป็นสุขได้เพราะความทำในความเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มีธรรมะ สัมมาทิฏฐิ ความ ทำความทำให้ถูก ดำริถูกเห็นชอบ ในเบื้องต้น สัมมาสมาธิ ทำให้ เป็นประโยชน์สารบั้นปลาย จิตให้ได้เราจิตให้ได้ผ่องแผ้ว เพราะคนเรามีสัมมาทิฏฐิ ความคิดถูกซะแล้วสิ่งที่ผิดก็ไม่เอา เมื่อคนเราไม่คิดผิดไม่ทำผิดไม่พูดผิด มันก็จะทำให้เราเจริญทำให้เรา ได้รับประโยชน์สุข ทั้งปัจจุบันและอนาคตดังได้กล่าวแล้วนั้น ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย พระธรรมนี่แหละจะรักษาคน ให้มั่นคงสถาพร โดยสัจจะอริยสัจจะแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละเรารู้ให้จริง ถ้ารู้ไม่จริงก็เป็นทุกข์ ทำอะไรทำให้จริง พูดอะไรพูดให้จริงคิดอะไรคิดดีจริง อันนี้อย่าดีแต่ปากอย่าดีแต่ ต่อหน้าลับหลังก็ดีทำกลางก็ดีดีในที่ลับดีในที่แจ้งดีครบถ้วนหมด คนทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่ากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตสะอาดเอาสักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ชีวิตก็อยู่ได้ละอยู่กันอย่างได้สบาย นะอยู่ได้สบาย ขอเพียงอย่าเอารัดเอาเปรียบกันเท่านั้นแหละ สังคมวุ่นวายสังคมสับสนสังคมเป็นทุกข์สังคมได้รับความเดือดร้อน กระเสือกกระสนเดี๋ยวนี้ก็เพราะว่าความไม่ปรารถนาดีต่อต่อกันมีความเห็นต่อมีความเห็นแก่ตัวสูง ไม่ละอายต่อเวรกรรมไม่ละอายต่อบาปกรรมทำอะไรได้ก็ทำกัน นี่ว่าชนะ ชนะแล้วก็เอากันละชนะแล้วถือว่าได้แล้วแต่จริงก็ชนะผู้อื่นนั้นไม่เท่ากับชนะตัวเราไม่ทำความชั่วหรอกการชนะผู้อื่นไม่ใช่เป็นชัยชนะที่ถูกต้อง แต่การชนะใจตนเองไม่ให้ทำคำชั่วไม่พูดชั่วไม่ให้คิดชั่วอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญเป็นเรื่องที่ควรแก่การนำประพฤติและปฏิบัติขอบุญกุศลที่ท่านญาติโยมได้ฟังแล้ววันพระนี้ก็ขอให้ได้รับอนุโมทนาบุญจงทุกตัวนากันเถิด